ครับพบกับผมช่วงที่สองในรายการทำอย่างไรชีวิตมีความสุข หรือเรียกสั้นๆว่าจิตดีมีสุขภาพ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาสดๆได้นะครับที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดถึงแปด คุยสดๆเลยนะฮะ นะ เมื่อคู่นี้ก็มีฝาก โทรศัพท์เข้ามาบอกไม่อยากออกเสียง ออกทางโทรทัศน์เนี่ย ไม่ต้องอายเลยครับไม่ได้ถามส่วนตัวไม่ได้ถามชื่อนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องถามว่า เอ่อนามสกุลอะไรเงี้ยคือ ถ้ากลัวว่าจะจำน้ำเสียงได้ นะฮะ ก็แกล้งดัดเสียงสวัสดีค่ะอาจารย์ก็รับค่ะเงี้ยเขาก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้อยู่ดี ก็ทำเสียงอะไรก็ได้ครับ รายการนี้ไม่ใช่ เป็นรายการที่น่ากลัวต้องแอบๆนะฮะ โทรเข้ามาสดๆนะได้รู้ จะได้ถามละเอียดมากขึ้นได้ครับ นะครับ แต่ก็ตอบให้ฮะไหนๆก็ฝากเข้ามาบอกว่า เวลาลูกคุณไม่รู้ว่าลูกชายลูกสาวอีกนะ เวลาโกรธขึ้นมาทำไมใจสั่นเมื่อกี้บอกเลย ตัวสั่นไปหมด มือสั่นไปหมด เป็นเพราะอะไร เกินคำถามมัน ง่ายมาก เวลาโกรธมันก็ต้องใจสั่นมันก็ต้องตัวสั่นเนี่ย เขาจึงเรียกชาวบ้านหรือภูมิปัญญาโบราณที่ว่าโกรธจนตัวสั่นเนี่ย เวลาโกรธมันเป็นพลังร้อนแรง ถ้า ร้ายกาจก็รุนแรง ร้ายแรงด้วย เพราะนั้นมันเป็นพลังที่เป็นตัวกรดเนี่ย ทั้งตัวมัน มันมัน มันพลังออกมาเลย วู้ วู้มันก็ออกมาแล้ว เพียงแต่ถ้าออกมาอย่างนี้คือมันออกมาแบบตรงๆเพียงแต่ว่าไอ้ที่ตัวสั่นนั้นคือมันยังขัดแย้ง คือแค่แค่โกรธออกไปจะไม่ดีนะเป็นแม่เราเป็นพ่อเราหรือเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นผู้ใหญ่หรือกลัวว่าโกรธไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่พอใจทำร้ายเราได้ก็เลยกั้นไว้ก็เลยสั่นนี่ฮะ พลังมันก็จะออกเนี่ยเมื่อคุณผู้ชม จินตนาการได้ไหมฮะว่าคนกำลังวิ่งอยู่เนี่ยแล้วอยู่ต้องเบรกไว้ ตัวสั่นไปหมดเลย อันนี้ก็คือ คำถามง่ายๆครับแต่ถ้า มีละเอียดก็โทรเข้ามาใหม่ได้นะ ตอนนี้ก็มีสายสดๆเข้ามาเชิญครับผม ฮัลโหลครับผม
ค่ะดีค่ะพอดีมีเรื่องจะปรึกษาว่าแฟนนะคะเขาแบบว่าแบบถ้าถ้าคิดแบบความคิดฟุ้งซ่านนะคะหมายถึงคิดคิดสับสนอะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
คิด
จะจะมีวิธียังไงให้ให้จิตใจสงบ
อายุอายุเท่าไหร่ฮะ
คะ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุหกสิบสองอะค่ะ
หกสิบสองคิดฟุ้งซ่านอยู่เหรอ
ค่ะ
คิดฟุ้งซ่านเอา รูปธรรมนิดหนึ่งฮะเป็นยังไงฮะฟุ้งซ่านเรื่องอะไร เรื่องเงินทองเรื่อง งานหรือเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรฮะ
เรื่องเรื่องงานนะคะเรื่องงานเรื่องแบบคิดคิดไปทั่วเขาบอกอะนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าเออทำไมทำไมคิดเขาบอกคิดถึงอดีตคิดถึงอะไรคิดแบบไปทั่วพร้อมๆกันเขาว่างั้นนะคะ
แล้ว เมื่อกี้บอกเกษียณแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
คะ
เมื่อกี้บอกหกสิบเท่าไหร่นะ
หกสิบสองค่ะ
ยังทำงานอยู่หรือเปล่า
ค่ะยังทำอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วคิดฟุ้งซ่านยังไงฮะว่า งานจะไปไม่รอดหรืออะไรฮะที่ว่าฟุ้งซ่านเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะเขาบอกคิดเรื่องแบบ เรื่องอดีตบ้างแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรเขาจะคิดอย่างนั้นนะคะ คิดหลายๆเรื่องอะค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านดิฟุ้งซ่านคือคิด
เขา ค่ะ
คิดฟุ้งซ่านคือคิดที่มันไม่เป็นเรื่องไง
อ๋อค่ะ
อันนี้เขามีงานทำอยู่เขาคิดเรื่องงานเช่นอาจจะเขาคิดเรื่องอะไรงี้เปล่าว่าลูกน้องไม่ดีลูกค้าจะไม่ดีทำงานตรงนี้จะไม่เจริญอันนี้ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านนะฮะเรียกว่าคิดมาก
อ๋อคิดมากใช่ไหมคะ
วิตกกังวลวิตกกังวล
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตกลงไปวิตกกังวลหรือฟุ้งซ่านฮะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเข้า ข้อว่าวิตกกังวลแล้วค่ะ
แม่จริงๆนะแล้ววันนี้ไม่เข้าโครงการเรื่องฝึกสมอง แก้เรื่องวิตกสมองส่วนไหนกังวลแก้สมองส่วนไหนอย่างหายขาดเลย นะฮะ
พอพอดีท่านอาจารย์ค่ะพอดี เปิดทีวีค่ะต้องเปิดทีวี
พอตอนนี้ไม่ได้จัดแล้วเนี่ยเสียดาย ก็
ค่ะ
ไอ้การงาน ที่คิดวิตกกังวลนั้นนะฮะ มีเยอะฮะตลอดเวลา ก็คือทำงานไม่เป็นเนี่ย
ค่ะ
ทำงานจะต้องสนุกมีความคิดสร้างสรรค์นะฮะแต่คิดสร้างสรรค์คือมันสนุกไง
ค่ะ
ผมจึงได้มีออกหนังสือเล่มหนึ่งว่าสนุกกับงานนะ หรือทำงานต้องสนุกนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่คนทำงานไม่สนุกหรือคิดฟุ้งซ่านหรือจะว่าวิตกกังวลนั้น อย่างนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงสะกดจิตได้ยินป่ะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฮะก็คือเป้าหมายไม่ชัดเจนไง ไม่ชัดเจนเช่นอยู่ๆสมมุติว่าจะต้องหาเงิน ทำ ธุรกิจธุรกิจอะไรพอบอกได้ไหมฮะ ที่ทำงานอยู่ในงานอะไรฮะ
ค่ะ โอ้ ค่ะก็ เป็นเป็น แบบทำงานในหน่วยงานนะคะ
หน่วยงานอะไรฮะบอกได้ไหมถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่อยากไม่ต้องไปบอกฮะ
ก็ก็มีมีมีลูกน้อง คะ
บอกได้ก็บอกเลยฮะผมจะได้วิเคราะห์ชัดเจน หน่วยงานอะไรฮะ
โอ้ ค่ะก็ หน่วยงาน ข้าราชการเนี่ยค่ะ
อ้าวหกสิบสองไม่เกษียณเหรอ
โอ้ยังยังยังค่ะยังยัง
โอเค เอ่อแล้วเราเกี่ยวเกี่ยวกับเป็นเป็นธุรกิจเลยฮะ
โอ้ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นข้าราชการเนี่ยแหละมีมีลูกน้องอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
นั่นสิเราฟุ้งซ่านเรื่องอะไรข้าราชการยิ่ง มันในเมืองไทยนี่สบายมากเลยนะ วิตกกังวลเรื่องอะไรเลยฮะ
อืมค่ะก็เรื่องก็เรื่อง
แล้วยิ่งเกษียณ
ค่ะค่ะจะเป็นเป็นเรื่อง
เกษียณแปลว่า
ฮัลโหลค่ะเป็นเป็นเรื่องงานมากกว่ามั้งคะพูดถึงอะ
นั่นสิเกษียณแปลว่าจริงๆแล้วต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเขาจะให้ทำงานต่อเนี่ยแปลว่าต้องมีความสามารถ นะฮะไม่งั้น เขาพยายามให้ early retire ด้วยซ้ำอะ แล้วเขา ผ่านมาตอนนี้ยังวิตกกังวลอะไรใช่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้หลังจากเกษียณนะมันเป็นมาก่อนล่วงหน้า
อืมค่ะค่ะ
เป็นคนวิตกกังวลจริตหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้า ง่ายๆสามีฟังอยู่ด้วยเปล่าล่ะ
โอ้ไม่ไม่ค่ะไม่อยู่แล้วค่ะไม่อยู่อะค่ะ
นี่ปัญหาสำคัญคือ ถ้าอยู่จะได้แก้ให้ตอนนี้เลยคือให้เขาอยู่รู้จักเขาว่าอยู่ปัจจุบัน
โอ้ค่ะค่ะ
นะฮะ อยู่ปัจจุบันคือหลักง่ายๆคือคิดในสิ่งที่มองมองในสิ่งที่เห็นนะครับ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าไอ้อนาคตเนี่ยคือวิตกจริตเนี่ยแปลว่าชอบคิดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในด้านลบในอนาคต
ค่ะค่ะ
คือพูดง่ายความคิดชอบกระโดดจากปัจจุบันไปสู่อนาคตในเรื่องร้าย
โอ้ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆมันกระโดดไปปั๊บก็ไม่มีความมั่นคงไง นะฮะแล้วคิดในเรื่องร้ายๆซึ่งลืมไปว่าไอ้เรื่องร้ายที่คิดเนี่ยที่วิตกเนี่ย สมมติว่าบริษัทจะเจ๊งนะ เขาจะจับได้ว่าเราทำผิด วินัยแล้วแต่นะฮะ นะหรือ ลูกน้องอาจจะ หรือหัวหน้าอาจจะไม่ให้ทำงานต่อแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้เกี่ยวกับ
มันก็จะเป็นไปได้
ค่ะค่ะ
และก็เป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ส่วนใหญ่ที่คิดวิตก อนาคตคิดวิตกเนี่ยคือชอบคิดแต่อนาคตในแง่ร้ายลืมไปว่าอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะไม่เป็นไปไม่ได้ก็ได้ หรือมันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นชอบไปคิดในด้านลบก็เลยเป็นวิตกจริต นะฮะ
ค่ะค่ะ
เอาเป็นว่า ทำไมคนเราจึงชอบคิดอนาคตในแง่ร้าย นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้เราง่ายๆฮะ ไอ้สังคมมันกดดันสูงมาก นะ ที่จึงมีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงในเนี่ยนะเพราะเศรษฐกิจมันกดดันสูงเนี่ย โอ้โห เชื่อไหมฮะทำงานธนาคารนะ ยังเครียดจัดเลยฮะเมื่อก่อนทำธนาคารสบายนั่งนับเงินแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ทุกวันนี้ทำงานธนาคารเพราะต่างชาติมันฮุบไปเกือบหมดเลยนะฮะ มันต้องให้มีเป้าผู้จัดการเลยรองผู้จัดการเลยเป็นผู้จัดการต้องทำเป้า
ค่ะ
คือให้หาลูกค้ามา สมมติเดือนหนึ่งต้องกี่ล้าน ปีหนึ่งต้องกี่ล้านจึงจะเลื่อนตำแหน่ง แล้วถ้าผู้จัดการไม่สามารถทำเป้าได้สมมติต้องเป้าต้องหาลูกค้ามาลงมา เข้าธนาคารนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการลงทุนอะไรแล้วแต่เนี่ยทำประกันเอ่อหรือ ร้อยแปดพันเก้าเนี่ยที่จะเอาเงินเข้า ธนาคารเนี่ย สมมติไม่ถึงห้าล้าน เขาถูกพิจารณาเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเครียดไงว่าเราทำทันไหมมันกดดันสูงมากเขาจะว่า pressure ว่านิสัยของฝรั่งการทำงานฝรั่งนั้นคือจะต้องกดดัน เขาจะ desperation คือ
ค่ะ
deadline deadline เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพยายาม ดิ้นรนไปสู่ให้รอดเอาตัวรอดก็คือต้องทำให้เป้าหมาย ทุกวันนี้ไปธนาคารแล้วกลุ้มใจมากเลยอาจารย์ซื้อกองทุนนี้ไหมซื้อประกันนี้ไหมซื้อตรง ซื้อตรงนี้ได้ไหมซื้อกองทุนนี่ไหมซื้อตรงนั้นได้ไหมดอกเบี้ยดีนะ ดีฮะสามเปอร์เซ็นต์สิบห้าปี แล้วผมจะอยู่ถึงสิบห้าปีป่ะไม่รู้
ค่ะ
บอกสามเดือนได้ไหม มีไหมสามเดือนมันแค่สองจุดกว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอๆกันแหละ เพราะนั้น ไอ้วิตก ก็คือชอบคิดอนาคตในเรื่องราวว่าจะทำเป้าไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะค่ะ
ไอ้สังคมก็จะทำงานมันกดดัน นะฮะ และสังคมกดดันก็คือเรื่องของไอ้เพื่อนร่วมทำงานด้วย
เออใช่ใช่ค่ะ
เกิดการเปรียบเทียบ นะทำให้รู้สึกว่าเรา เราเราแย่อะไรเงี้ย
ค่ะ
จำไว้ง่ายๆครับว่า เราไปเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ลองใส่เสื้อตัวนี้ดูเนี่ย ใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยเราใส่เข้าไปบางทีมันยังไม่ไม่ค่อยจะฟิตเลยนะ ไม่ค่อยจะ
ค่ะ
เข้ากับรูปร่างเรา หลวมไปนิดรัดไปหน่อยกางเกงวันนี้ผมใส่ตัวนี้สุมันรัดเนี่ยนะฮะ แล้วเราจะเอา ไปเปรียบเทียบแค่ขนาดของเราเนี่ยเอาเสื้อคนอื่นมาใส่กับเรา สมมติเราเห็นเขา เสื้อเขาดีกว่า เรามาใส่ดูนี่ฮะว่าใส่ของเราได้ไหมขนาดของเราที่ซื้อมาเองเนี่ยเรารู้ไซส์ของเรายังใส่ไม่ได้เลยอาจจะยังใส่แล้วยังไม่ยังไม่พูดกันไม่ไม่ perfect นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตของคนที่เป็นโรคประสาทนั้น อันดับแรกคือชอบคิดแทนผู้อื่น
ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะ ว่าเอ๊ะเขาจะคิดไม่ดีกับเราไหมเขาจะฟ้องไหมเขาจะจับผิดเราไหมเขาจะว่าเราไหมเขาจะว่าลับหลังไหม คือจะไปคิดแทนคนอื่นต่อล่ะ แก้ง่ายๆคือถามเขาตรงๆเลยครับ
ค่ะ
สองที่หนักขึ้นกว่านั้นคือชอบคิดเรื่องเปรียบเทียบ ทำให้เกิดอิจฉาริษยาเคืองแค้น ว่าทำไมคนนั้นเขาจึงได้ โบนัสดีกว่าคนนี้จึงเขา รักใคร่หรือ หรือว่าให้ความไว้วางใจดีกว่าอะไรเงี้ย มันเปรียบเทียบไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเปรียบเทียบจึงทำให้อิจฉาริษยาเมื่อก็ ลูกเนี่ยอยู่ๆเปรียบเทียบว่าทำไมแม่กับพ่อแม่เนี่ย รู้สึกเอาใจลูกคนนี้มากกว่าหรือพี่หรือน้องคนนี้มากกว่าเราพอเปรียบเทียบก็เกิดอิจฉาริษยา
ค่ะค่ะ
สามที่อันตรายมากคือความคิดที่ไม่เป็นเนี่ยผมคิดไม่เป็นเนี่ยคือ
ค่ะ
คิดเชื่อมโยง จากเรื่องหนึ่งเหตุการณ์เรื่องหนึ่งในอดีตกับบุคคลหนึ่งกับสถานการณ์หนึ่ง มา
อ๋อ
กับบุคคลหนึ่งอีกสถานการณ์หนึ่งนะไปถึงอีกบุคคลหนึ่งสถานการณ์หนึ่งซึ่งเป็นคนละเรื่องเดียวกันมาเชื่อมโยงเดียวกัน ก็เลยกลายเป็นย้ำคิดย้ำทำ เช่นเคยครูตีครูผู้ชายตีตอนเด็กที่โรงเรียนประถม แล้วอยู่ๆเจอตอนมัธยมก็ครูครูดุครูว่านะครูไม่พอใจผลงานบางอย่างของเรา อีกโรงเรียนหนึ่งอีกบุคคลหนึ่งนะฮะแล้วอยู่ๆมาเจอหัวหน้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกัน มาว่าเราติเตียนเราได้อีกเรื่องหนึ่ง คิดเลยฮะว่าแต่ละคน ทำไมเราถูกตำหนิเรื่อย ก็ คิดมากเลยฮะ ทั้งๆเป็นคนละเรื่องกันเลย
ค่ะ
น่าจะจบเรื่องเรื่องไปคือว่าไอ้ทุกอย่างต้องสรุปเรื่องไม่มีกันค้างค้างสิ่งที่สมองเราจะเสื่อมมากสุขภาพจิตมากคือเรียกว่า unfinished business คือ ปล่อยให้มันค้างค้าง อะไรต่อให้มันจบจบจบสะสางให้มันเรียบร้อยเลย อันที่สี่คือตอนนี้แรงขึ้นนะคือคิดสิ่งสมมุติ สิ่งสมมุติในรูปธรรมภาษาคือถ้าสมมุติว่าเราดูอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราแก้แก้คนนี้เป็นถ้าสมมติเราไล่คนนี้ออกได้ถ้าสมมติเราเป็นหัวหน้าถ้าสมมติเราเป็นรัฐมนตรีถ้าสมมติเราเป็นสปทสมมติเราเป็นสนช สมมติเราเป็นสปโอ้ชอะไรเงี้ยร้อยแปดพันเก้า โอ้ถ้าเราเป็นนายกสมมติเราเป็นนายก มีแต่สมมุติมีแต่ท่า อันนี้คือฟุ้งซ่านเลย
ค่ะ
และสิ่งสุดท้ายคือไอ้เป็นโรคจิตเลยคือคิดเองทำเองคิดเองตอบเอง เออเราอยู่ไปทำไมเนี่ยอยู่ไปเพื่ออะไร อยู่ไปก็เดี๋ยวว่าวันหนึ่งก็ต้องออก เออเราอยู่ไปทำไมอ่ะ ยังไงวันหนึ่งต้องตายก็ตายวันนี้ดีกว่ามันคิดเองตอบเองฆ่าตัวตายเลย เพราะนั้นก็มีสังคมมีคนปรึกษาหน่อยนะครับ
ค่ะ
วิตกจริตคือส่วนใหญ่มันไม่ใช่เกิดขึ้นจากอยู่ๆเกิดขึ้นได้เองเนี่ยมันไม่จะเกิดจากอดีต นะฮะ อ่ะผม ผมให้ตัวอย่างนะฮะว่าจะแก้วิตกจริตยังไงว่าจะเพราะมันจะเชื่อมโยงจากอดีตคือจากปัจจุบันนึกไปอดีตเชื่อมโยงไปอนาคต กระโดดไปกระโดดมาเนี่ยไม่มีไม่มีความรู้สึกหรือสติอยู่ปัจจุบันขณะ เช่นผมให้ให้ลองลองเล่นเกมนี้ดูนะฮะ คุณสุภาพสตรีฮะ สมมติผมเป็นเจ้ามือเล่นปั่นแปะนะฮะ เคยเล่นไหมฮะหัวก้อยอ่ะ
ค่ะ
นะเล่นหัวก้อยนะฮะ นะ
ค่ะ
ถ้า ข้อตกลงมีสองข้อนะ ไอเหรียญหัวก้อยนี่ไม่มีเหรียญปลอมนะ คือมีหัวกับก้อยจริงนะฮะ เอาแค่นี้พอนะ ข้อตกลงข้อแรกนะ ข้อสอง เราต้องพยายามชนะผมให้ได้นะ ผมเป็นเจ้ามือนะแต่ตอนนี้ เราต้องสมมุตินิดหนึ่งเพราะอยู่ที่ทีวียังไม่มีเอามาปั่นนะฮะ สมมติอย่างนี้นะฮะว่าครั้งแรกผมปั่นครั้งแรกเอาง่ายปั่นครั้งแรกเอาหัว ครั้งสองคุณจะแทงอะไรครับ ต้องเอาชนะผมให้ได้นะ แทงอะไรดีครับ
ค่ะ ก้อย
ก้อยเลยฮะ
ค่ะ
น่าจะออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs>
ตอบเลยฮะไม่เป็นไม่ต้องไปคิดมาก
ค่ะ
คิดนี่ว่าครั้งสองจะออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs>
ตอบเลยฮะเอาคือพอๆกันก็ห้าสิบมากกว่าก็หกสิบเจ็ดสิบก็ว่าไป กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะประมาณนั้นนะคะ สักหกสิบอะค่ะ
หกสิบนะครั้งสองออกหัวอีกเอาเร็วขึ้นนะครั้งสามออกหัวอีกครั้งสี่คุณจะแทงอะไรครับ เอาเร็วฮะเดี๋ยวจะจะเฉลยว่าทำไมแก้วิตกกังวลได้ไง
ค่ะ
ครั้งสี่แทงอะไรครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะคะ
แทงออกหัวก้อยฮะ
ค่ะ
คุณครั้งที่หนึ่งออกหัวคุณบอกครั้งสองออกทางก้อย ผมก็บอกครั้งสองสมมุติออกหัวอีกครั้งสี่สามออกหัวอีกครั้งสี่คุณจะแทงอะไรครับ แทงหัวหรือก้อย
ก้อย
งั้นจะออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะ
แทงแทงหัวแทง
ฮะ
ค่ะ
น่าจะออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เอาเร็วนิดเลยฮะออกน่าจะออกก้อยกี่เปอร์เซ็นต์
เอาหกสิบอะค่ะ หกสิบอะค่ะ
หกสิบอีกนะ ครั้งสี่ออกหัวอีกครั้งที่ห้าออกหัวอีกครั้งที่หกออกหัวอีกเอาเร็วขึ้นครั้งที่เจ็ดคุณจะแทงอะไรครับ สมมติมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
เอาหัว เอาหัวแล้วค่ะทีเนี้ย
เปลี่ยนเป็นหัวละ
<laughs>
น่าจะออกหัวกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีการโกงนะฮะ ครั้งที่เจ็ดนี่น่าออกหัวกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เอาเจ็ดสิบอะค่ะ
เจ็ดสิบเลยนะ ครั้งที่เจ็ดออกหัวอีกแปดออกหัวอีกเก้าออกหัวอีกครั้งที่สิบคุณจะแทงอะไรครับ
ตัวหัวค่ะ
น่าจะออกหัวกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยไปเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยที่เรียกว่าโรควิตกจริตหรือโรคประสาทนี่แหละครับนะหรือ โรควิตกจริตแหละ คือไอ้ปันแต่ละครั้งนะฮะครั้งที่สี่ มันมีกับออกหัวกับก้อยห้าสิบห้าสิบทั้งนั้น ครั้งที่สิบก็มีการออกหัวก้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ออกหัวได้ห้าออกหัวห้าสิบออกก้อยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้น แต่เราชอบไปเชื่อมโยงอดีตออกหัวสามครั้งน่าจะออกก้อยน่าจะออกหัวสี่ครั้งห้าหกครั้งแล้วน่าจะออกหัวแล้ว อู้ออกมาเก้าครั้งซ้อนน่าจะออกหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม นี่คือแกเป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เกิดฟุ้งซ่าน มันไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะออกหัวครั้งที่สามกับออกหัวครั้งที่สี่นั้น อ่ะกับครั้งที่สี่นั้นไม่จำเป็นต้องออกหัวอีกไม่จำเป็นออกก้อยแต่มันเป็นไปได้สองทาง เพราะเราวิตกจริตนั้นจึงเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี
ค่ะ
นะฮะเคยเจอปัญหาหรือเคยฟังปัญหาคนผู้อื่นมา แล้วก็มาเชื่อมโยงแล้วกระโดดไปอนาคตเนี่ยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็คือที่ผมบอกว่าแก้วิตกจริตคือต้องอยู่ปัจจุบันขณะ และความทุกข์ที่เราจะคิดว่าความเครียดที่เกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นอนาคตนั้นไม่ต้องไปหามันมาเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงก็ค่อยมาคิดทุกข์หรือมีความทุกข์ตอนนั้นดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเราตอนนี้มีวางแผนอย่างที่บอกว่าสะกดจิตรับตั้งเป้าหมายไว้แล้วมาผิดพลาดแล้วก็มาประเมินผลก็ไม่กังวลอีกไหม เพราะคนกังวลคือไม่ได้ตั้งเป้าหมายเนี่ย เพราะถ้าเราตั้งเป้าหมายเรามีเงินสักหนึ่งล้าน ในหนึ่งปี เราก็ตั้งเป้าหมายสามเดือนต้องได้ประมาณสักสี่แสนสามแสนอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ทำไปหกเดือนก็ได้ประมาณสักห้าแสนหกแสนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงี้ไปเรื่อยเอ๊ะถ้าอยู่ๆทำได้แค่สี่สี่แสนมันยัง แนวโน้มมันจะไม่ได้ถึงล้าน ก็มาพิจารณาว่าเขาจึงมาเป้าหมายเนี่ยมันต้องมาประเมินผลทุกๆเดือนทุกๆสามเดือนทุกๆหกเดือนอะไรเงี้ยนะฮะว่าเป็นเพราะอะไร เพราะเรายังไม่ไปหาลูกค้าหรืออะไรเงี้ยนะฮะหรือทำงานน้อยไปใช้เงินมากไปนะฮะเพราะนั้นจึงเกี่ยวเรื่องการเงินการทองด้วยก็ ปรับเปลี่ยนใหม่ ก่อนที่จะไปถึงหนึ่งปีอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไง แต่ที่ไม่มีเป้าหมายก็คิดอยู่ในหัวเนี่ยทำงี้ดีไหมทำงั้นดีไหมแล้วก็คิดฟุ้งซ่านอย่างที่บอกวิตกกังวลจริต เพราะนั้นการจะแก้วิตกจริต
ค่ะ
แก้ด้วยกัน สะกดจิตตัวเองให้มีเป้าหมายชัดเจนฮะแล้วก็มีเวลากำหนดชัดเจนไม่งั้นมันกระโดดไปกระโดดมาไม่มี เวลาเดี๋ยวไปอดีตเดี๋ยวไปอนาคตเนี่ยไปดูอนาคตกี่ปี นะครับ พอเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
คือกังวลต้องการความแน่นอนไงแต่ความแน่นอนนั้น <coughs> ไม่มี เมื่อไรต้องการความแน่นอนคือรู้รั่วทางจิตจะกังวล นะครับเพราะนั้นความแน่นอนต้องเกิดจากการที่ได้ลองทำและเป็นรูปธรรมแล้วก็มาประเมินผลนะฮะมันยังมีการแปรเปลี่ยนได้ พูดง่ายว่าตอนนี้ ทั่วโลกกำลังมันก็ เกิดปัญหาแรงมากเลย เศรษฐกิจทั่วยุโรปตอนนี้กำลังย่ำแย่มากนะฮะ อีกสามวันคุณผู้ชมจำดีๆนะฮะ วันอังคารวันพุธเนี่ยเฟดของโลกเนี่ยฮะก็จะประเมิน เอ่อ คิว อี เนี่ยของอเมริกา ถ้าประเมินว่าไม่ไม่ต้องส่งไม่ต้อง อุดหนุนแล้วนะฮะ โอ้โหจะกระทบกระเทือนทั่วโลกเลยนะ นี่อเมริกาก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจมาก และ ยุโรปก็มีปัญหาเศรษฐกิจมาก ตอนนี้เงินยูโรกับ ยู อี อะไรเงี้ยก็บางแย่มากนะ เพราะนั้นถ้าเราคิดมากโอ้เศรษฐกิจล่มแล้วเมืองไทยตอนนี้พูดง่ายๆว่าถ้าตามความจริงนะเศรษฐกิจกำลัง เขาไม่ใช่ว่า stagnation นะฮะ stagnation แปลว่าอยู่กับที่นะมันไม่ก้าวหน้ามันไม่เพิ่มพูนนะฮะตอนนี้มัน recession เลยนะถดถอย คือพูดง่ายๆว่าจากเงินที่เรามีเงินหนึ่งล้านเนี่ยมันเหลือเจ็ดแสนแปดแสนเขาก็ลดไว้เรื่อยอันนี้คือเงินของของประเทศนะฮะ มันกำลังจะล้มละลายนะฮะจะกลายเป็น ไม่มีเหลือ
ค่ะ
ก็ กังวลทำไมอ่ะก็คิดสร้างสรรค์ทำงานจึงหาเงินเพิ่มขึ้น บริษัทหลายบริษัทของทั่วโลกกระทั่งเทสโก้เนี่ยเขาจะล้มละลายมีสองสามประเทศที่ยังดีอยู่ได้คือในเมืองไทยกับเกาหลีแต่เขาจะขายทั่วโลกอีก ก็ทำให้เราคิดวิตกได้หมดฮะ แต่แทนที่จะเอาความคิดไปคิดเรื่อง เรื่องร้ายๆเรื่องลบๆเรื่องเสียๆ กลับมาคิดจะทำไงให้มันดีขึ้น ไปเรียนสะกดจิตกับผมนะฮะวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกา
ค่ะ
แล้วทุกอย่างดีขึ้นฮะ
สาม ค่ะค่ะ
พอได้คำตอบนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะคุณผู้ชมที่เป็นไปได้ ส่ง ส่งไอ้คำถามนะฮะ เข้ามือถือผมก่อนเนี่ยนะฮะผมจะได้ เอาภาพมาให้ดูอย่าง เดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ ส่งข้อความว่ามีอาการอะไรปัญหาอะไร และเป็นมานานแค่ไหน นะฮะอายุประมาณเท่าไหร่ เข้าโทรศัพท์มือถือผมนะที่ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แต่ไม่ปรึกษาทางโทรศัพท์มือถือนะฮะ พอถึงเวลาแล้ว ผม ถึงออกรายการสดแล้วก็จะโทรถึงคุณผู้ชมว่า ตรงนี้แต่ผมจะเตรียมภาพเตรียม อาจจะมาสาธิตอะไรให้ชัดเจนนะนะฮะจะดีกว่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้จะจะหมดรายการหมดเวลานะฮะก็ย้ำประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมอีกว่า ผมจะจัดเรื่องหัวเราะบำบัดฟรีให้คุณผู้ชมวันอาทิตย์อ่ะวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนนี้ที่บัณฑิตศึกษาในที่คลิปมากๆไปหัวเราะนะฮะ ที่คณะบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย นะครับถ้าไม่แน่ใจก็โทรไปที่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งพันนะต้องพรุ่งนี้ไปนะฮะ และรายการสะกดจิตนะผมจัดวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนั้นถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า ศูนย์ นะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาครับพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับหลับฝันดี
Run away, run away.
Either way, you're screwed. There's nothing you can do. No matter what you say, what you say, what you say.